สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำปางและแม่ฮ่องสอน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสาม นาที สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิและนักวิชาการที่สร้างคุณประโยชน์ทั้งในด้านวิชาการและวิชาชีพแก่สังคม รับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์และเกียรติบัตรจำนวน เก้า คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก รับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบ คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตทั้งหลายเมื่อจะออกไปประกอบอาชีพการงาน ย่อมมีความตั้งใจอันแรงกล้าที่จะปฏิบัติงานด้วยความสุจริตภาคเพียรเพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์และความเจริญให้แก่สังคมและประเทศชาติ แต่ในการทำงานนั้นบางครั้งก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เป็นไปตามความคาดคิดของคนเรา จนอาจทำให้บางคนเกิดความหวั่นไหวไขว้เขวเสื่อมคลายจากความตั้งใจดีที่เคยมีมาบัณฑิตจึงพึงรักษาความตั้งใจไว้ให้มั่นคง ด้วยการปลูกศรัทธาเชื่อมั่น บนพื้นฐานของความถูกต้อง ทั้งศรัทธาในตนเอง ศรัทธาในงานที่ทำ และศรัทธาในความดี เมื่อมีศรัทธาหนักแน่นพร้อมมูลแล้ว ก็จะก่อให้เกิดกำลังแรงใจ ที่จะขวนขวายปฏิบัติงานด้วยความภาคเพียรอุตสาหะ โดยยึดมั่นในความสุจริตเที่ยงธรรมอย่างเหนียวแน่น ไม่ย่อหย่อนเสื่อมคลาย ด้วยอุปสรรคข้อขัดข้อง หรือยอมตัวปล่อยใจไปในทางทุจริตเสียหายหากบัณฑิตทุกคนสามารถรักษาความตั้งใจในการทำงานไว้ให้ได้ตลอดไป ก็เชื่อว่าแต่ละคนจะสามารถปฏิบัติกิจการงานให้บรรลุถึงความสำเร็จและความเจริญ อำนวยประโยชน์อันยั่งยืนให้แก่สังคมและประเทศชาติบ้านเมืองได้ดังประสงค์ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคาร สี่สิบห้า ปี คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่สร้างขึ้นในวาระเฉลิมฉลอง สี่สิบห้า ปีแห่งการสถาปนาคณะทันตแพทยศาสตร์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของคลินิกทันตกรรมพิเศษ คลินิกบริการวิชาการและวิจัย ของอาจารย์และนักศึกษาบัณฑิตศึกษา และศูนย์ความเป็นเลิศทางทันตกรรมรากฟันเทียม ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการดำเนินงานของหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่เป็นการกระจายโอกาสการรักษาสู่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสซึ่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้พัฒนารูปแบบการออกหน่วยให้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นพร้อมทั้งทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการยิ้มสวยเสียงใสโดยศูนย์รักษาผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่คณะทันตแพทยศาสตร์ให้การรักษาผู้ป่วยตั้งแต่แรกเกิดถึง ยี่สิบ ปี เน้นการรักษาแบบองค์รวมคือให้ผู้ป่วยและครอบครัวได้รับการดูแลทั้งทางกายและใจมีการติดตามผลอย่างต่อเนื่องในรายที่จำเป็นต้องทำเพดานเทียมจะประสานกับทีมศัลยแพทย์ตกแต่งเพื่อปรับแต่งจมูกและขากรรไกรบนลดความรุนแรงของความผิดปกติก่อนการผ่าตัดและประสานกับโสต ส นาสิกแพทย์เพื่อฝึกพูดรวมถึงนักกายภาพบำบัดเพื่อตรวจแก้ไขพัฒนาการตามวัย นอกจากนี้ยังมีโครงการคืนความสุขในการบดเคี้ยวให้แก่ผู้สูงอายุที่ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลทางทันตกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จัดทำขึ้นด้วยการบูรณาการนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลทางทันตกรรมที่พัฒนาในประเทศร่วมกับทีมทันตแพทย์ที่มีความชำนาญสูงและเครื่องมือที่ทันสมัยภายใต้ความร่วมมือของโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและศูนย์ความเป็นเลิศทางทันตกรรมรากเทียมคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรโมบิสแกนเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติแบบเคลื่อนย้ายได้สำหรับใช้วางแผนในการรักษาผู้ป่วยที่มีใบหน้ากระโหลกศีรษะและขากรรไกรผิดปกติ เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีอำเภอแม่ริมทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของคณะกรรมการมูลนิธิซึ่งมีระเบียบวาระต่างๆอาทิผลการดำเนินการของมูลนิธิขาเทียมในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การจัดตั้งโรงงานขาเทียมพระราชทานประจำโรงพยาบาลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โครงการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รายงานผลการออกหน่วยทำขาเทียมเคลื่อนที่ตามแผนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ดำเนินการไปแล้วและการรับบริจาครถหน่วยบริการทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ ทั้งนี้มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีก่อตั้งขึ้นด้วยทุนจดทะเบียนส่วนพระองค์เมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบห้า มีสำนักงานแรกอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ จัดทำขาเทียมให้แก่คนพิการขาขาดทุกเชื้อชาติศาสนา โดยไม่คิดมูลค่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้บริการทำขาเทียมที่สำนักงานมูลนิธิจังหวัดเชียงใหม่ทุกวัน ออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก และอำเภอเมืองจังหวัดระยอง รวมทั้งที่รัฐปีนังประเทศมาเลเซีย ตลอดจนให้บริการขาเทียมในโรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศจำนวน เจ็ดสิบสี่ แห่ง สามารถทำขาเทียมได้ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ขา และซ่อมขาเทียม สี่ร้อยสามสิบ ขา จัดตั้งโรงงานทำขาเทียมพระราชทานในโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขจำนวน ยี่สิบสอง แห่ง นอกจากนี้มีการจัดอบรมหลักสูตรช่างเครื่องช่วยคนพิการรุ่นที่ แปด และ เก้า จาก ยี่สิบเจ็ด โรงพยาบาล การจัดการเรียนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาช่างเทคนิคกายอุปกรณ์ ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ และจัดอบรมหลักสูตร International Training Course สาม หลักสูตร
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพิษณุโลก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังมหาวิทยาลัยพิษณุโลก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมทั้งสิ้น สองพัน คน ในการนี้ได้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนปฏิบัติงาน ความว่า บัณฑิตทุกคนที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้นั้น จะถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีความรู้ มีความคิด และมีสติปัญญา สามารถนำความรู้ที่ได้เล่าเรียนมานำมาใช้แก้ไขปัญหาต่างๆได้ ซึ่งในปัจจุบันความเจริญก้าวหน้าทางด้านวิทยาการต่างๆ มีอยู่อย่างแพร่หลาย ดังนั้นบัณฑิตทุกคนจะต้องหมั่นศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ พร้อมทั้งข้อมูลการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ตลอดจนความก้าวหน้าของโลกปัจจุบันอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้ต่างๆที่ได้ศึกษามาประกอบสัมมาชีพ และสามารถอยู่ร่วมกันในสังคม ตลอดจนประเทศชาติได้อย่างเป็นสุข
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประธานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยคริสเตียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยคริสเตียนอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบสี่ คน โอกาสนี้ประทานพระโอวาทความว่าบัณฑิตทั้งหลายต่างได้อุตสาหะศึกษาจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโท ย่อมได้รับการยกย่องเชื่อถือว่าเป็นผู้มีวิชาความรู้ดีมีสติปัญญาสูงและมีคุณธรรมความดีมั่นคง การได้รับยกย่องเชื่อถือนี้นับเป็นเกียรติที่บัณฑิตควรจะภาคภูมิใจเพราะวิชาความรู้สติปัญญาและคุณธรรมความดีเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ยิ่งในการเกื้อหนุนส่งเสริมแต่ละคนให้สามารถดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานได้ดีมีประสิทธิผลเนื่องจากวิชาความรู้จะเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับใช้ปฏิบัติงานสติปัญญาเป็นตัวการนำวิชาความรู้ไปใช้ให้ถูกต้องส่วนคุณความดีจะคอยกำกับความประพฤติปฏิบัติตนของบุคคลให้ตั้งอยู่ในทางที่ถูกที่ควร บัณฑิตทุกคนจึงควรพิจารณาให้เห็นถึงคุณค่าและประโยชน์ของวิชาความรู้สติปัญญาและคุณธรรมความดีตามที่กล่าวมาแล้วพยายามรักษาไว้ให้เหนียวแน่นพร้อมกับอบรมสร้างสมให้มีในตนยิ่งยิ่งขึ้นไป หากบัณฑิตทั้งหลายทำได้เช่นนี้นอกจากจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ทำรงเกียรติของบัณฑิตให้เป็นที่ยกย่องเชื่อถือไว้แล้วยังจะมีศักยภาพเพิ่มพูนยิ่งขึ้นอันจะทำให้สามารถดำเนินชีวิตประกอบกิจการงานประสบความสำเร็จก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองและความร่มเย็นเป็นสุขแก่ตนเองสังคมตลอดถึงประเทศชาติได้ดังที่มุ่งหวังอีกด้วย
ผู้แทนพระองค์เปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด ที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกบัณฑิตมาลายอริสูรเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด ย่าโมเกม ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยกรมพละศึกษาจัดขึ้นเพื่อเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมสนับสนุนให้การกีฬาก้าวหน้าและกระจายไปสู่ท้องถิ่นทั่วประเทศ รวมทั้งเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและเยาวชนได้มีโอกาสเล่นกีฬาเพื่อพัฒนาสมรรถภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์มีความเสียสละมีวินัยมีความอดทนมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัยทั้งยังเป็นการพัฒนาทักษะทางการกีฬาของนักเรียนนักศึกษาให้ได้รับการพัฒนาถึงขีดสูงสุดตามความสามารถของแต่ละบุคคลไปสู่การเป็นผู้แทนของประเทศในระดับเยาวชนและระดับชาติต่อไป โดยในปีนี้จังหวัดนครราชสีมาได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพได้กำหนดให้มีการแข่งขัน สามสิบห้า ชนิดกีฬามีนักเรียนนักกีฬาจาก สิบ เขตทั่วประเทศกว่า หกพัน คนเข้าร่วมการแข่งขัน
ผู้แทนพระองค์มอบเครื่องกันหนาวพระราชทานแก่ประชาชนที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสภานายิกาสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์นำเครื่องกันหนาวพระราชทานจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ชุดไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมทั้งมอบแก่ประชาชนผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ยากไร้ณหอประชุมที่ว่าการอำเภอประทายและที่หอประชุมโรงเรียนบ้านท่าลาดอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาที่ได้รับผลกระทบจากภาวะอากาศที่หนาวเย็นเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชนที่ประสบภัยหนาวสร้างความปลาบปลื้มแก่ผู้ได้รับสิ่งของพระราชทานเป็นอย่างมาก
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับค่ำนี้คุณวิรินทิรานาพนาทองบ่อจรัสผมเจรัตนตั้งตระกูลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ